สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะขอไป ดูเคเบิลทีวีที่เกิดขึ้นเยอะๆนะครับในบ้านเราในชนบทก็ดีในกรุงเทพแต่ตอนนี้มีเคเบิลทีวีประมาณ 1,200 ช่องนะครับแต่ความสำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันมีวัฒนธรรมหนึ่งที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Springer and Stern Stereotype สองชื่อนี้มาจากคนที่ชื่อว่า Jerry Springer แล้วก็ Howard Stern คุณผู้ชมที่เคยดูหนังฮอลลีวูดเก่าๆ จะพบว่าในหนังบางเรื่องเนี่ยมันจะมีดีเจนะครับท้องถิ่นเนี่ยที่สร้างเคเบิลขึ้นมาเองนะครับแล้วก็เซตรายการขึ้นมาตอนตี 2แล้วก็ประกาศว่านี่เป็นรายการที่จะบอกความลับของเซเลบแล้วก็ดาราฮอลลีวูดรายการนี้เกิดขึ้นมาตอนปี 1990 ฮิตมากถึงขนาดมีการทำเป็น DVD ออกมาขาย 5 แผ่น ผมเนี่ยเคยสั่งเพื่อนซื้อมาแผ่นนึงแล้วก็มานั่งดูก็รู้สึกว่า วัฒนธรรมการแฉในบ้านนอกในเมืองนอกเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นกับบ้านเรานะครับแต่ว่าเมื่อเวลามาเดินทางประมาณ2ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย เราจะพบว่ามันมีรายการแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากตามวิทยุนะครับตาม รายการเคเบิลทีวีแล้วก็เป็นรายการที่ดูเหมือนว่าจะมีเรตติ้งสูงถึงขนาดตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมลองชายตาไปมองเนี่ยจะมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยบางค่ายเนี่ยเข้าไปแปะเอาไว้เลยว่าถ้ามีการฟังการแฉจากคนคนนี้เนี่ยกด ตัวเลขนี้เข้ามาถ้าอยากจะรู้ว่าตอนนี้ข่าวสังคมบันเทิงอะไรที่ฮอตสุดกดเข้ามานั่นแสดงว่าการแฉเนี่ยกลายเป็น pop culture กลายเป็นวัฒนธรรมที่มันรุนแรงมากถึงกับสร้างการตลาดได้แต่จริงไม่จริงไม่ทราบนะครับเพียงแต่ว่ามันอธิบายว่าสิ่งซึ่งคนเราคิดว่าการแฉซึ่งอยู่ในเมืองนอกเนี่ย มันจะไม่เข้ามาในเอเชียเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นล่ำเป็นสันนะครับบ้านเรานี่ก็มีหลายคนนะครับตรงไม่ตรงบ้างไม่ทราบแต่ว่าเราก็มีอย่างซ้อเจ็ดมีมดดำนะครับมีป้าแต๋วนะครับผมเดาเอาว่าในอนาคตเนี่ย คนแบบนี้เนี่ยจะกลายเป็น typical นะครับกลายเป็น stereotype กลายเป็นแบบเบ้าโมเดลนะครับให้กับคนรุ่นใหม่ๆที่ความรู้สึกว่าเขาอยากทำงานด้านนี้นะครับแต่ว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยต้องเช็คด้วยว่าจริงหรือเปล่านะครับสิ่งที่อธิบายอะไรนะครับในอนาคตเนี่ยฮอลลีวูดเขาจะมีเคเบิลของมาธาสจวตใช่ไหมครับของสเทิร์นของสปริงเกอร์นะครับแต่ว่ารายการที่ไปดูในผังเขาที่แถลงข่าวออกมาเนี่ยคุณจะพบว่าเวลายามดึกเนี่ยมันถูก fix เอาไว้เลยว่าจะต้องมีรายการแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญก็คือว่าเอเจนซี่ในตลาดยุโรปเนี่ยรู้สึกว่ารายการแบบนี้มันขายได้แม้ว่ามันจะเป็น low quality แต่มันขายได้ เอเจนซี่จึงมีการ plan โฆษณาตลอดทั้งปีนะครับผมกำลังคิดว่าถ้าภาพแบบนี้มาเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยถ้าเอเจนซี่ plan ปุ๊บเนี่ยจบเลยครับรายการนี้ต้องเติบโตแน่ๆเพราะว่าเงินในแต่ละปีเนี่ย เมื่อปริ้นมาลดลงนะครับแล้วมาเติบโตที่ตัวของ media เนี่ย เขาต้องการรายการที่มันมีความฮอตมีความร้อนแรง สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือว่า บางทีโลกจากนี้ไปเนี่ยรายการอะไรไม่สำคัญแล้วนะครับเท่ากับรายการนั้นดังหรือเปล่า นะครับสิ่งซึ่งสะท้อนว่าถ้ารายการคุณดังขึ้นมาด้วย ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จ รายการคุณดังขึ้นมาด้วยข้อมูลที่เป็นการแฉเนี่ยสปอนเซอร์โฆษณาก็จะไม่สนใจแล้วว่า นี่เป็นเรื่องศีลธรรมหรือเปล่าแต่เขาจะทำการวางแผนโฆษณาตลอดทั้งปีนะครับที่จะลงโฆษณารายการแบบนี้ ก็ฝากไว้นะครับว่าคนที่จะ เข้ามาเป็น typical แบบ สะเทินแบบสปริงเกอร์เนี่ยควรจะนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงและขณะเดียวกันเนี่ยโฆษณาซึ่งประกาศตัวในวันเปิดบริษัทประกาศตัวในอุดมการณ์เพื่อสิ่งตัวเองว่าจะส่งเสริมรายการทีวีที่มีคุณภาพและความดีงามเนี่ยคงต้องกลับมาตระหนักในตัวเองด้วย วันนี้สวัสดีนะครับ